เขาว่าเขาตัวแรก สวัสดีครับมื้อนี้สวัสดีตอนสวยๆครับ 10 โมงเช้าครับ ออกมาโยน เบ็ดหน้าดินอยู่หน้าชลประทานบ้านผมนี่แหละครับ เขาก็ถิ่มเบ็ดลงแล้วครับเอาเบ็ดมา4คันอยู่เขาก็ลง2คันลองเบิ่งปลากัน ไปแต่ลงอีกอยู่บ่2คัน เขาก็มาหอดครับ10 โมง มาสวยมื้อนี้ ลืมเบิดกูแนวลืมหอดแนวใส่ปลา ลืมกระซ่อนใส่ปลา ลืมหอดแนวตั้งเบ็ด จนได้หาใหม่มาค้ำครับโอ้มื้อนี้มื้อลืมครับ มันจังได๋รู้ได้ออกมาสวยคือมันละเป็นทรงใดละ โอ้ยใครแต่ว่ามันมีห่มบ่ได้เอาหอนลมมาครับใครอยู่มีห่มต้นนั้น ต้นยูคาพอได้นั่งบังครับ โอ้ยนาย มื้อลืมก็ลืมอีหลีตัวนี้ มาลุ้นเบิ่งนำผมครับพี่น้องครับมื้อนี้จะเป็นทรงใดครับ จะคือหรือบ่คือครับเดี๋ยวก็รู้ครับ เขาว่าเขาตัวแรก บอกให้ข่อยเลือกหมากเบ็ดข้างในมันถือใส่ไงโดดนะ มาลงโดดข่อย
คือบ่เล่นแล้วซั่นน่ะ
บ่ข่อยสิเมื่อแล้วข่อยอีกจักหน่อยจะมาถิ่มย้ายไปน้ำมันนี่โดดจักหน่อยข่อยก็เก็บแล้วพอดีเจ้าก็อยู่นี่ต่อโลดนะ
มาเล่นตามมัน จักชั่วโมง2 ชั่วโมงหมดมันมาที่
แต่ว่าแต่ทางไหนเซ่คุณบอก
ว้าคืออยู่กัน น้องพ่อ
น้องพ่อโอ้
ไปออยห้ำไว้
สวยมากอ้ายเพิ่นมาอีกครับ มาลงน้ำกันนี่ละรถจังหน่อยผมก็เขาเมื่อเลยยัก30 นาที ผมก็ไปแล้วเงียยังตะติดตะเกาะ เขาก็ได้ปลาเก่งตัวหนึ่งนะก็ได้มีแนวไปทอดที่ดอก <laughs> แดดเนาะมื้อนี้เนาะ นี่แต่ว่าจังหวัดเฮาเขายังก่อเขาฤดูหนาวมื้อแรกได้ในมื้อนี้ ฤดูหนาวยังคือร้อนนะยังว่า
ตามจริงมัน หนาวแต่อัน พอคนสาพูด
ปลาใหญ่เฮาก็เริ่มเข้านี่แหละนี่เฮาเข้าเจ้ามานี่แหละ
มา
มันต้องเฮาก็ดึงบาดแรกก็กิ้งไปเลยบางหันเห็นว่าเจ้าย่างกลับปุ๊บมันก็ดึงแล้วก็ไปเลยเดี๋ยวหันติดเลย
มาซ้ำนี่วะ
เบอร์5แล้ว
บ่หาได้นี่
แม่นอยู่บ่ยัน ข่อยบ่แม่น 0.5 ได้เบอร์5เบอร์6เลยเด้
นี่นะ
บ่ข่อยก็เบอร์ใหญ่จังซั่นเลยเด้ เห็นปลาใหญ่ครับคันใดก็ได้ตัวใหญ่โลด กาว่าปลาใหญ่ติดกะให้มันหลุดยากนะ บ่มีแต้มเฮาก็ถาเบิ่งแต้มน้ำอายเพิ่นก็ได้ตัว เกิดมันบ่เห็นกันได้เกิดมันขอเขาเมื่อก่อน
ไปก่อน
เกิดมันบ่เห็นกันได้เกิดมันขอเมื่อก่อน <laughs> นั่งสิหลับแต่กันถิ่มเงียแล้วก็ได้10 กว่านาทีแล้วโอ้ยมึงบ่น่ะจักหน่อยนี่เอาหนีเมื่อเด้อว่ะ เข้าซ้ำตัวหนึ่งเนาะอย่างนี้มีตัวหนึ่งอยู่ดอก นี่ขั้นนี้ว่าหันเที่ยวดึงคือติดปลาหน่อยคือนะว่า เปิดหน้าลอกไว้ได้ขอยามมันฝงคือของไอเซียน
หมุนใส่กันหมดเลย
แม่นข่อยใส่
ไม่เวทเนี่ยหมุนใส่
นี่บี้ก็ใส่คือ
ใส่กัน
นี่บ่หมากเบ็ดข่อยมีแต่บักรุ่น จังซี่เลย
โอ้
ข่อยเอาหมากนี่ได้เบอร์5ใหญ่เลยเด้เบอร์5อันนั้นเลย
โอ้มันใหญ่โพด
เนี่ย
เบอร์มันเท่ากับเบอร์ใดวะเบอร์7เลย แม่น เทียบเท่าเบอร์7อยู่ไสล่ะ
คนอยู่ในเงาไฟ
โอ้อยู่ไหน
ถ้ามันปลาใหญ่พ่อเนี่ยบอกว่า ถ้าในปลาติดนี่บ่ที่มั่นใจแน่หรอกนะว่า
แม่น ติดมันก็บ่เสียใจ
ที่เป็นเขาสมพรพวกนี้เขียนแบบอู้
ว่าที่ได้ฟ้าน้อยเพิ่นน่ะ มันเขินบ่หยังดอก ไม่นี่ว่าหมูอยู่ซั่น ไม่ได้กับหมูนี่นั่น
โหซ้ำจานลีดนี่แหละ
เออ
จานลีดมานี่ก็โหมบ แต่ว่าบางเที่ยก็ อู้ยโดดนะ
อืม
มาเบ็ดน้อยโดดจานลีดนี่
โอ้
ขั้นนี่ก็เขาดูดูดิฟิวนะ
เงียบตลอด
เขาดูแต่ว่าหมากเบ็ดมันใหญ่มันก็เลย มันเจ้าใหญ่มันกินพี่
ก็ผมคงว่าเป็นแง่หมาเยอะ หมาเป็นไงเนาะ แต่ว่าถือว่าใหญ่ครับ เบอร์หา
นี่มันปล่อยไปอยู่ โอ้ยห้องข่อยพอมันเป็นห้องข่อยมันเป็นก้นป่อง ของเจ้ามันเป็นก้นแสงก็เลยก็จะ หน่อยต้มน้อยหนึ่งเนาะ
อืม ขึ้นมาก่อนนะ
นี่ปลาสวบดีดี ถ้าข่อยมานี่สวบอยู่นี่เขาไม่ค่อย ได้ตั้งหลักไม่ได้ดีข่อยอยู่ที่อยู่ถิ่มเฮ็ดแจนี่อยู่นี่
สมหัวเสืออันเฮ็ดเองจะได้ก็ได้
เจ้าหัวยัง
มวนหัวจานหัวมี สมหัวมีเลย
หัวบักมี่ บักมี่ก็กินดีได้พอเห็น พ่อใหญ่นั่นตกแล้วอยู่
หัวมีแต่ว่าเฮ็ดเป็นอัน มัก
ข่อย
มวนมัก
บ่ใส่กากน้ำตาลเนี่ย
แบบบ่ได้เฮ็ดหอมคือหัวตาล
โอ้หอมตอนมันอันนี้ดีเว้ย เก็บเบ็ดแล้วครับ เก็บเบ็ดแล้ว มีแต้มหนึ่งครับ ก็มะพร้าวแก่หน่อยหนึ่ง มะพร้าวก็ไปเอามาแต่นาพ่อเฒ่าผมนั่นแหละ พ่อเฒ่าว่า ไปเอามะพร้าวนะเด้อ เก็บถิ่มไว้ใต้เถียงว่าซั่น สำหรับคลิปนี้ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อ เข้ามารับชมคลิปครับ สวัสดีครับ